หลายชีวิตจะต้องพากันสละชีพกับเหตุการณ์วันสุดท้ายในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ดั่งคำพุทธทำนาย ผู้เป็นใหญ่มีอำนาจจะเรียกแมลงผีเสื้อเหล็กนับแสนตัว มาปล่อยไข่เป็นไฟพราน ยักษ์หินที่ถูกสาปเป็นเวลานาน จะตื่นขึ้นมาอาละวาดโลก ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน ตลิ่งจะพัง แผ่นดินจะถล่มเป็นทะเล โลกมนุษย์จะดิ่งสู่ความหายนะ นักปราชญ์จะถูกทำร้ายให้สิ้นสูญ ทางออกของมนุษย์ที่ลดความรุนแรงนี้ได้ ทุกคนจะต้องร่วมมือกันสร้างแรงสั่นสะเทือนที่มีอำนาจด้านบวกแบบกลัวหมู่ ตั้งแต่วันที่ได้รับข่าวสารนี้ ยกระดับจิตสำนึกตนเองให้สูงขึ้น ด้วยการส่งผ่านพลังงานความรัก ที่มีอยู่พร้อมในตนเองของแต่ละคนออกมา เลิกมีจิตใจใฝ่ต่ำไกลธรรมะ หันมามอบรักให้แก่เพื่อนร่วมโลก เร่งแสวงหาความสงบสุขในจิตให้โดยเร็ว การปลอดภัยของทุกคน ย่อมมีหนทาง ทั้งหมดนั้นคืออาวุธที่จะปกป้องตนเอง จากสงครามกับภัยธรรมชาติของมนุษย์ ครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ดินแดนที่อุดมด้วยรสพระธรรม ดารดื่นด้วยผู้มีความสมดุล ทางจิตวิญญาณดินแดนนั้นย่อมอยู่รอด ดังคำพุทธทำนาย คำทำนายของตถาคตนี้ ย่อมยังเวไนยให้อยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วไม่เชื่อ นับว่าเป็นกรรมของสัตว์ ที่ต้องสิ้นสุดไปตามกรรมชั่วของตน ผู้ใดปรารถนารอดพ้นจากภัยพิบัติ ให้รักษาศีลห้าประการ เจริญเมตตาภาวนา ประกอบสัมมาอาชีพ มีใจสันโดษรู้จักพอ ไม่โป้ปดคดโกง ไม่หลงมัวเมา อำนาจลาภยศ ตั้งใจปฏิบัติตน ตามคำสอนของตถาคตให้มั่นคง จึงจะหลุดพ้นอันตรายในกึ่งพุทธกาล ภัยธรรมชาติบางอย่าง นับแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นมา เช่นการเกิดอุบัติเหตุ จนมีผู้เสียชีวิตเป็นหมู่คณะ อุบัติเหตุเพศภัย คนจะตายหมู่มากกว่าเดิม การเกิดแผ่นดินไหว การเกิดระเบิดของภูเขาไฟ ปรากฏการณ์พื้นผิวโลกเคลื่อนตัว ปรากฏการณ์เอลนิโญ การทดลองปรปรมาณู ที่เกิดขึ้นในบางประเทศ เป็นสัญญาณเตือนภัยทั้งสิ้น นอกจากคำพุทธทำนายแล้ว ก็ยังมีคำพยากรณ์ของนอสตราดามุส ที่จักรวาลฉายให้เห็นภาพ เงาของเหตุการณ์ ในอนาคตบนพื้นผิวน้ำ เพื่อบรรยายเหตุการณ์ในอนาคตโลกเอาไว้มากมาย คำพยากรณ์ในอดีต ใดๆของเขาคือความแม่นยำแท้จริง เนื่องจากจักรวาลได้คัดเลือกเขา รับหน้าที่อ่านภาพเงาแห่งอนาคต แล้วถอดความหมาย เพื่อเผยแพร่ให้มนุษย์โลกรับรู้ เพื่อเตือนสติให้เปลี่ยนแปลงความคิด การตัดสินใจเสียใหม่ เนื่องจากอนาคตของมนุษย์นั้น ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของมนุษย์เสมอ ถ้ามนุษย์ต้องการเปลี่ยนแปลงอนาคต ก็จะสามารถกระทำ ด้วยการเปลี่ยนแปลงการกระทำ ในปัจจุบันที่ไม่ถูกต้องเสียให้ได้ เหตุการณ์อนาคตที่เลวร้าย มันจะถูกเปลี่ยนแปลงด้วยตัวมนุษย์เอง การทำนายใดๆ ในอดีตของนอสตราดามุสจึงมีความแม่นยำ แต่เนื่องจากมนุษย์โลกไม่ใส่ใจรับฟัง และเกิดสติทางวิญญาณ เพื่อการปรับเปลี่ยนจิตสำนึกของตนเองเลย การกระทำที่ไม่ถูกต้องต่อกัน บนพื้นฐานของอำนาจเหนือมีแต่ความก้าวร้าว ขาดความเป็นหนึ่งเดียวกันในสังคม กลับดำเนินต่อไปนับวันยิ่งรุนแรงขึ้น การรบราฆ่าฟันกัน ทำลายล้างกัน กดขี่ข่มเหง จงเกิดศึกสงคราม ประหารชีวิต และคนดีๆไปมากมาย แต่ทว่านับจากโลกเปลี่ยนเข้าสู่ ยุคพลังงานใหม่ คำทำนายของนอสตราดามุสจะไม่เป็นจริง และจะไม่แม่นยำอีกต่อไป เนื่องจากมนุษย์ยุคพลังงานใหม่ทุกคน จะเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกแตกต่างไปจากเดิม มนุษย์ที่มีจิตสำนึกบกพร่องและเป็นภัยต่อผู้อื่นอย่างร้ายแรง จะถูกชำระออกไปจากมิติ แต่ก็ยังมีบางบทสำคัญ โดยเฉพาะบทสุดท้ายที่พยากรณ์ อนาคตโลกกับมนุษย์ไว้ล่วงหน้า ซึ่งวันและเวลาที่ได้ระบุมันได้มาถึงแล้ว คือปลายของยุคโลกพลังงานเก่านี้เอง นอสตราดามุสเขียนคำพยากรณ์จากการอ่านโลกของเขาไว้ตอนหนึ่งว่า วิชาดวงอาทิตย์กับวิชาดาวศุกร์ จะแข่งขันกันเพื่อแสดงแก่นแท้คำพยากรณ์มาเป็นของตน ทั้งสองฝ่ายจะไม่ฟังซึ่งกันและกัน แต่วิชาของพระกู้โลก จะได้รับการรักษาโดยดวงอาทิตย์หรือไม่ สัจธรรมศาสนาอันเป็นวิชาดวงอาทิตย์ ถ้ามนุษย์ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของศาสดา พากันเดินสวนทางของสัจธรรม เท่ากับมนุษย์กำลังฝืนกฎเกณฑ์กายภาพของจักรวาล ความหายนะ และความวิบัติของโลกทั้งระบบต้องเกิดขึ้น แต่มนุษย์โลกจงรับรู้ไว้ด้วยว่า ดาวเคราะห์โลกหรือที่ใดในสากลจักรวาล ล้วนอยู่ในความดูแล และการเฝ้ามองของรูปธรรมชั้นสูง จิตจักรวาลและดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ รูปธรรมเหล่านี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนมีอยู่จริง จะไม่มีวันให้เกิดความหายนะ ถ้ามนุษย์โลกสร้างกระบวนการเพื่อความสมดุล และรักษาความเป็นหนึ่งเดียวของระบบไม่ได้อีกต่อไป จักรวาลจะเข้ามาจัดการชำระระบบสู่การเปลี่ยนแปลง ด้วยการสร้างใหม่เพื่อการรักษาความสมดุลของระบบเอาไว้ต่อไป และซึ่งในอดีตนั้นมันได้เกิดขึ้นมาแล้วสามครั้ง เมื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีเศษมานี้ ที่แผ่นดินแอตแลนติกล่มสลายพร้อมกับจิตวิญญาณ ผู้สร้างลัทธิใหม่ ที่ไร้จิตสำนึกอีกนับล้าน ที่ถูกกลบฝังไว้พร้อมกับกรองเทคโนโลยีที่ชั่วร้าย อันเกิดจากภูมิปัญญาของจิตหยาบที่ไร้สำนึก ซึ่งนอสตราดามุสเรียกว่าวิชาดาวศุกร์ ขณะที่กลุ่มผู้สร้างลัทธิทางวิทยาศาสตร์พากันลุ่มหลง ในพลังอำนาจสติปัญญาของตน พวกเขาพอใจที่เห็นคนส่วนใหญ่เลิกนับถือศาสนา หยุดการค้นหาพระเจ้าในตนเอง โดยหันมาตกหลุมพรางทางวัตถุอันเป็นผลผลิตของตน เสมือนยอมตนเป็นทาสของพวกเขา อย่างง่ายดายและแสนเชื่อง ความเหิมเกริมของพวกเขานับวันยิ่งรุนแรง ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ก่อให้เกิดความเสียสมดุลของระบบ มนุษย์จำนวนมากถูกครอบงำทางความคิด ทางการเมือง ทางสังคมความเป็นอยู่ ทางอารยธรรมที่หยาบกระด้าง ทางเศรษฐกิจ ที่พวกเขายึดกุมไว้ในมือ ทำตนเป็นผู้นำ บงการจิตวิญญาณของผู้ที่ด้อยกว่าอย่างเหิมเกริม พูดได้ว่าในบทบาทของผู้ดีที่เคลือบแฝงความชั่วร้ายเอาไว้ภายในจิตใจ สภาพความเป็นไปของมนุษย์ย่ำแย่ลงทุกวัน นับวันยิ่งทำให้คำพยากรณ์ใกล้เคียงความเป็นจริงเข้าไปทุกที ที่ทั่วโลกในยุค จนจักรวาลจะต้องเข้ามาปรับความสมดุลของระบบโลกใหม่ ก่อนความเลวร้ายใดๆของพวกเขาจะทำให้โลกหายนะ ซึ่งพุทธทำนายก็คือสิ่งบอกเหตุล่วงหน้า เพื่อให้มนุษย์ที่มีจิตใจชั่วร้าย ไม่มีความรักแท้จริงต่อมนุษย์คนอื่นๆได้แก้ไขเปลี่ยนจิตสำนึกของตนเองกันเสียใหม่ แต่ทางผู้สร้างผู้ตกเป็นทาสกลับไม่รับฟัง ไม่รับรู้ความปรารถนาดีเหล่านั้น ต่างปฏิบัติตนเหลวไหล เหมือนท้าทายแก่นแท้ของคำพยากรณ์ ว่าพวกตนมีอำนาจเหนือสิ่งใด สามารถจะบงการทุกสิ่งได้ ด้วยอำนาจเหนือธรรมชาติที่ตนมี ขณะนี้คำพยากรณ์ที่เป็นพุทธธรรมนาย ถูกมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณชั่วร้ายไร้สำนึก พากันท้าทายสัจธรรมอย่างรุนแรง ครอบงำจิตวิญญาณผู้อื่นด้วยกลไกอำนาจทางภูมิปัญญาเศรษฐกิจการเมืองและการทหาร พวกเขากลัวอุกกาบาตจะพุ่งชนโลก กลัวการโจมตีของชนชาติอื่นด้วยอาวุธที่ทันสมัยกว่า และพวกเขาพากันกลัวมนุษย์ต่างดาว แต่พวกเขากลับมองข้ามภัยอันตรายจากอาวุธที่พวกเขาสร้างขึ้น และหายนะที่จะเป็นไปตามคำพยากรณ์ของศาสดา ในเวลาที่จักรวาลจะลงมือกระทำคำพยากรณ์ของนอสตราดามุสในตอนที่หนึ่งจึงเป็นกำลังสำคัญ เนื่องจากจักรวาลไม่มีทางเลือกอื่นใดที่จะรอรับฟังการตัดสินใจใหม่ เพื่อเปลี่ยนจิตสำนึกของพวกเขาได้อีกแล้ว มนุษย์โลกจะรับรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลล้วนมีจริง และไม่มีผู้ใดมีอำนาจเหนือธรรมชาติ